บ่แม่นมันอยากแมงหรือบ่มันนี่ฮะ มันหัวใหญ่เนาะ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า มันของเรายังไม่หมดนะจ๊ะ วันนี้มีคนมาสั่งขุดมันขายอีกแล้ว 100 บาท เก็บเบิดจะใช้หัวใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้ คันปลายมันหัวใหญ่แล้วมันสิแมงพี่น้อง มันธรรมชาติ ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่มีการฉีดยา ไม่มีการใส่ปุ๋ย อะไรทั้งนั้น หัวก็ธรรมชาติ บ่ใหญ่ เครือมันเอาไปปลูกจักอันทางใดขุดทางใดบ่ขุดบ่ อันนี้ขุดแล้วนี่ พอดีมีเอื้อยอยู่เมืองนอกเพิ่นซื้อเนาะ เอื้อยหนูคนบ้านบ่าวหมีนั่นล่ะ เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นสิเอาไปแจกอยู่อันเขาเจ้าเฮ็ดวัดบ้านเพิ่นนั่นล่ะ ในบ้านใกล้ๆนี่ เพิ่นซื้อข้าวโพดยายรวยแหน่ ซื้อมันแหน่ ซื้อฟักทองแหน่เนาะ เอาไปเฮ็ดหวานแจกมื้ออื่นว่าซั่น โอ้ย ขาดเบิด ขุดจั่งใดล่ะเนี่ย
แม่ง
นี่ท่านผู้ชม มันของเรา ว้าย มาดูใกล้ๆ น้อง เนี่ย มันเนาะ แต่ว่ามันก็หัวบ่ใหญ่ดอกเนี่ย ธรรมชาติ ปลูกบ่ได้ใส่หยัง คันใส่ปุ๋ยก็สิงามกว่านี้อยู่ นี่ เบิ่ง อันนี้คือหัวมันเนาะ นี่ มัน หัวน้อยหัวใหญ่ มันก็หังก็ขายได้ 1,500 บาทกว่าๆ มันออกหน่อ คันเฮาสับเครือมันขาดแล้วมันออกหน่อ มันแน่น นึ่งพอดีแซ่บด้วยหัวหน่อย ว่าสิปลูกอีกอยู่ ไม่ใช่ละ ขวดหมดเบิดแล้ว หัวมัน มาดูใกล้ๆ เออ เคยหัวใหญ่กับหัวใหญ่เนาะ นี่ท่านผู้ชม นี่ หัวมันนี่ เห็นบ่ ง่ายอยู่พอใส่ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย สับปวด นี่นะจ๊ะ หัวมัน นี่พี่น้อง หัวมัน จากสวนของเรา นี่ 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 ดูท่านผู้ชม แต่ว่าเครือหัวใหญ่มันก็ใหญ่เด้ เดี๋ยวจับให้ดู เนี่ย หัวมัน ดูเอา นี่ เนาะ นี่ พุ้น กะหัวใหญ่หัวหยังอยู่ เนาะ หัวมัน เก็บสดๆ บางเทื่อเขาเจ้าก็มาซื้ออยู่ 40 50 บาท แต่อันนี้ใหญ่เด้อนี่ ดูท่านผู้ชม ก็หม่องงามมันก็ใหญ่ ซื้อ 100 บาท ตอนนี้เรามีขายทุกอย่าง หมากอึก็เก็บขายแล้ว หมากน้ำก็เก็บขาย หมากถั่ว มัน ข้าวโพด แตงโม แตงโมของแม่น้องเหมยเก็บขายไปแล้ว เหลือแต่ของลุงเลิน ใครสนใจอะไรก็ทักมาถามได้ 10 บาท 20 เราก็ขาย พุดเบิดแล้วบ่นี่ใช่ อันยังเหลือแถวนี้บ่ แต่ว่าขุดเบิดแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่นี่นี่แหละ น้อยเดียว นี่เครือนี่ แต่ว่ามันขุดง่าย ดินมันโค้ง มันบ่แน่น เราจะสวดขึ้น สวดขึ้น นี่วิธีการขุด เบิ่งเอาพี่น้องจ๋า นี่หัวมัน มาดู นี่นะ นี่ หัวมัน นี่ ดูเอา มันก็ใหญ่ก็หยังอยู่ คันมันใหญ่กว่านี้มันก็เป็นแมงแล้วเบิ่งนะ ท่านผู้ชม หัวมัน มันออกตามเหง้ามันแหละ ประเภทปลูกนี่ง่ายสุดก็คือมัน เครือมันบ่งามแต่ว่าเป็นหัวเนาะ นั่น แต่ว่าคันเฮาบ่ขุดมันก็เป็นแมงเด้ ถ้ามันหัวใหญ่มันเป็นแมง แมงจอแมงกิน ขุดง่าย ขุดบ่ได้ยากเนาะ นี่ เครือมันอยู่ตรงนี้ อุ้ย สับจั่วโลด สับหัวมันแล้ว พูนหัว หัวเต็มเลย เบิ่งพี่น้อง ขุดมันนี่ขุดม่วนเด้ สมกับว่าขุดมัน นี่ หัวมันเนี่ย นี่ นี่ หัวมัน เครือบ่งามแต่ว่าเป็นหัว
สี่ห้าอันก็ซับบ่สี่ห้าอัน
คันฝนตกลงมามันเป็นจ่าวได้บัดนี้ ดู จะขุดให้ดู อุ้ย ท่านผู้ชม หัวมัน อุ้ย อันนี้มันสีด้วยนี่ มันม่วง นี่ ตัวนี้นะมันม่วง สีม่วง บ่แม่นพอแล้วบ่ หลายๆ แล้ว เล็บข่อยบ่ได้ยัง ดูท่านผู้ชม หัวมันพี่ ป๊าดโธ่ มาฮอดพี่ เบิ่งแน่ หัวมัน นี่ นี่ ดู ท่านผู้ชม นี่ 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 ดู อุ้ย มอนสิ ดูหัวมัน นี่ เบิ่งแน่ อันนี้เหง้าเดียวเด้พี่น้อง นี่มันก็มีสามสี่เครือนี่ เหง้าเดียวนี่ เนาะ เหง้าหัวใหญ่ก็ใหญ่อยู่ ขุดมัน ทั้งม้วนทั้งมัด ส่ำนี่พอดีหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหวาน แต่ก็สิเบิดแล้วแหละ เหลือแค่นั้นนี่ เดี๋ยวปลูกใหม่เพิ่ม คันขุดบ่เบิดแล้วมันก็ออกหน่ออีกเด้ น่ะ เห็นบ่ แต่ว่าขวัดเอาก็ได้ ง่ายแล้วพี่ขึ้นนี่ เอาเสียมมานะ เล็บมุ่นบ่เลยนี่ เบิ่ง ดูท่านผู้ชม หัวมันนี่ นี่ หัวมันของเรา นี่ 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 พี่ เบิ่งแน่ นี่ หัวมัน นี่ นี่ โพดโพมันท่านผู้ชม นี่ มันนะจ๊ะ เบิ่งแน่พี่น้อง นี่ เครือมัน ดู พอแล้ว พอแล้ว ไปไปไป พอแล้ว 100 นะ เบิ่งแน่พี่น้อง มันนี่ ตัวหัวใหญ่ก็ใหญ่เด้อนี่ เห็นบ่นี่ ไปไป พอพอพอ เก็บเก็บ พอ พอแล้ว เขาสั่ง 100
เขาสิเอา 1,000 อะ
มันเริ่มอยากแมงอะเด้ ถ้าหัวใหญ่มันก็แมงพี่น้อง นี่เบิ่งแน่ ของข่อยล้นกระต่าเด้ ค่ำพอดี นี่แหละก็ยังเหลือบ่หลายเนี่ย ยังเหลือแต่แค่นี้ นี่ที่เหลือน่ะขุดเบิดแล้ว ว่าสิปลูกใหม่อีกอยู่ แต่ว่าสิปลูกทดลองใส่กระสอบพี่น้องเนาะ เคยเห็นในคลิป ตักขี้ดินเข้ากระสอบแล้วก็มัดปากแล้วก็นอนไว้
มีคนเฮ็ดอยู่นะคะ
แล้วก็เสียบยอดๆ รอบๆ กระสอบ ยามนั่นแล้วก็เทกระสอบออกมามีแต่หัว เดี๋ยวจะลองทดลองดู
มีคนลองเฮ็ดแล้ว
ไปไปไป พอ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  ขวดบางเทื่อก็ดึงขึ้นบ่เบิดเด้ นี่หัว ไปไปไป เมือนะ เดี๋ยวเอาเสียม มาเบิ่งท่านผู้ชม มันของเรา นี่ มาดู หัวกำลังพอดีกิน พอดีนึ่งเนาะ พอดีแซ่บ พอดีหวาน ถ้าหัวใหญ่แล้วมันก็บ่แซ่บเด้ นี่ เห็นบ่ มันก็ใหญ่อยู่ นี่ เนาะ ตอนเฮาขุดตอนแรกๆ มันยังน้อย นี่ก็ใหญ่แล้วนี่ เห็นบ่ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่สาว ทางเมืองนอกซื้อ 100 นะจ๊ะ นี่เนาะ เพิ่นก็ซื้อหลายอย่าง มันเนี่ยก็ 100 ฟักทองก็ 100 บาท ข้าวโพด 300 ทั้งหมดเป็น 500 เพิ่นสิเอาไปให้เขาเจ้า แจกเขาเจ้าพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ค่ำมาก็เริ่มอากาศหนาว อากาศเย็น พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี อันนี้คือเอาขุดอันนี้เนาะ ขุดแล้วแต่ว่าเครือมันติด
เฮ้ย หม้อเครือตายแล้ว
เดี๋ยวสิได้ปลูกใหม่อีกได้นี่
เกิดนั่น